เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้เปิดกิจกรรม Sakhon Guide Fair ตอน Coffee and Sweet Festival ณ เซ็นทรัลมหาชัย โดยมีนายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนร่วมงานค่ะ ทางด้านนายชิงชัยบุญประคอง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้กล่าวถึงที่มาของกิจกรรมในครั้งนี้ว่าเนื่องจากจังหวัดสมุทรสาครนั้นเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และมีการเดินทางที่สะดวกด้วยถนนเส้นหลัก อีกทั้งยังมีร้านอาหารที่อร่อย สะอาด มีมาตรฐาน ราคาเป็นธรรมจำนวนมาก และหลายร้านก็ได้รับรองมาตรฐาน และได้รับการยกย่องให้เป็นร้านอาหารแนะนำประจำจังหวัดสมุทรสาคร จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวสายอาหารจำนวนมากเลือกให้เป็นจุดหมายการเดินทางท่องเที่ยว เพื่อทานอาหารและไหว้พระ และก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ ประกอบกับสมุทรสาครยังมีร้านคาเฟ่ดีๆเป็นจำนวนมาก ทั้งบาริสต้าและโรสเตอร์ และหลายร้านนั้นก็คว้ารางวัลมาจากการแข่งขันมากมาย ทั้งระดับประเทศและระดับโลกแต่ก็ยังมีน้อยคนที่จะรู้ เนื่องจากยังขาดการประชาสัมพันธ์และขาดช่องทางในการแสดงศักยภาพ ให้คนทั้งในจังหวัดและนักท่องเที่ยวภายนอกได้รับรู้ค่ะ จึงทำให้ร้านต่างๆนั้นเสียโอกาสในการถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในหมุดหมายของการท่องเที่ยวไปอย่างน่าเสียดาย ในขณะที่ผู้ชื่นชอบกาแฟที่ชงกาแฟเองส่วนใหญ่ในจังหวัด ก็สั่งเมล็ดกาแฟจากที่ต่างๆ โดยน้อยคนนักที่จะรู้ว่าที่สมุทรสาครของเรานั้นก็มีนักคั่วกาแฟรวมถึงเมล็ดกาแฟในจังหวัดเองเช่นกันค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการทำประชาสัมพันธ์ เพิ่มช่องทางการจำหน่าย พร้อมทั้งเปิดพื้นที่ให้ร้านคาเฟ่ต่างๆในจังหวัดได้แสดงศักยภาพของตนเองออกมา โดยการรวบรวมบางส่วนของร้านที่มีเมนู signature หรือมีดีกรีระดับรางวัลและใบรับรองไว้ที่งานนี้ ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักคาเฟ่ในสมุทรสาครมากขึ้นซึ่งในงานนั้นก็จะมีคาเฟ่มากกว่า ยี่สิบ ร้าน ให้ได้เลือกชิมเมนูมากมาย ทั้งกาแฟ โกโก้ ช็อกโกแลต ชาเขียว ชาไทย หรือไม่ว่าจะเป็นมัทฉะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ อีกทั้งยังมีขนมนมเนยเบเกอรี่ให้ได้ลิ้มลอง นอกจากได้ชิมแล้วยังได้มาแลกเปลี่ยนสไตล์การดื่มชากาแฟกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กุมภาพันธ์ ณ เซ็นทรัลมหาชัยค่ะ
สนับสนุนโดย MCCCTV ติดกล้องวันนี้ สี่ ตัว ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ สอง ปี